นักมวยปล้ำ เคิร์ต แองเกิลมาเมืองไทย เป็นแรงจูงใจที่ทำให้ว่าควรจะเข้าใจจะได้ทำงานได้คล่องขึ้นก็เลยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ฝึกภาษาอังกฤษโดยการคุยกับต่างชาติจะได้ไม่ต้องกลัวเวลาสำเนียงมาจะได้เออเข้าใจ
Mom!
วันนี้จะมาเล่าต่อถึงว่ามาเป็นสายฝอได้ยังไงจากครั้งที่แล้วที่บอกว่าได้เปลี่ยนตีลี่ฮวงจุ้ยเปลี่ยนชื่อทำให้เป็นสายฝอจริงหรือจริงไม่จริงก็ไม่รู้แต่ก็ได้มาอยู่ที่อเมริกาเป็นสายฝอจนถึงทุกวันนี้ คนอื่นอาจจะเจอสแกมที่ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินแต่สำหรับเราสแกมทำอะไรไม่ได้เพราะว่าจุดประสงค์ของเราคือตั้งใจที่จะฝึกภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเขาแรกๆเขาก็คุยมาดีเออภาษาสวยงามแล้วก็เออเฮ้ยดีเว้ยไปไปมามาสักสองอาทิตย์มั้งเขาก็เริ่มละเริ่มมาบอกว่าเนี่ยเออตอนแรกเขาโชว์รูปว่าเขาแบบมีเหมือนคล้ายๆว่ารวยมากมีเฟอร์รารี่ยืนเกาะรถเฟอร์รารี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเฮ้ยถ้าจะรวยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คุยกันไปคุยกันมาแต่ตอนนั้นคือคุยในขณะนี้คือการพิมพ์คุยนะไม่ได้คุยแบบเห็นหน้าแบบนี้เขาก็เริ่มบอกว่าเออลูกเขาเข้าโรงพยาบาลต้องการที่จะต้องการเงินด่วนเขาไม่ไม่พอเขาก็ขอให้เราช่วยแล้วก็เราก็บอกว่าจะให้ช่วยยังไงในเมื่อตัวเองก็ทำงานบริษัทก็ไม่ได้มีเงินเยอะไม่มีเงินเก็บยังเป็นหนี้เขาอยู่เลยที่เอาเงินที่ไหนมาช่วยเขาก็หาว่าเราอ่ะใจร้ายไม่ยอมช่วยไม่ได้รักจริงเราก็เฮ้ยมันชักจะยังไงเราก็แค่ตั้งใจจะฝึกภาษาอังกฤษจะมาว่าอะไรขนาดนั้นก็ก็บอกว่าไม่สามารถช่วยได้ไม่มีเขาก็พิมพ์พิมพ์อยู่แบบนั้นแหละก็เลยบล็อกซะเลยตัดปัญหาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่คือเป็นการ scam ที่แบบว่าเออจากเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่ามันมีการ scam แบบนี้เพิ่งจะมารู้หลังจากที่หลายๆคนเขามีข่าวออกมาว่าโดน scam โดนหลอกให้ส่งเงินให้อะไรไปเงี้ยคือของเราพอเขาขอมาเรื่องให้ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินบอกว่าให้โอนไปแล้วเดี๋ยวเขาจะให้คืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดที่ว่าเราจะเอาเงินจากเขาก็เลยไม่มีปัญหาก็ก็เลิกคุยก็จบเอ่อแล้วเราก็ต้องการที่จะฝึกภาษาอังกฤษก็เลย msn คุยกับเพื่อนต่างชาติไปก็มีมีสเปนคนคนสเปนตอนนี้ยังยังคุยกันก็ยังมีเป็นเพื่อนกันทาง Facebook อยู่เลยเขาเป็นครูสอนอังกฤษที่เขาเคยมาสอนที่อเมริกาด้วยแล้วเขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษแต่อยู่ที่สเปนเป็นคนสเปนเราก็คุยคุยคุยกันดีเขาก็ยังมีปรึกษาเรื่องว่าเออจะแต่งงานกับแฟนเป็นคนเปรูอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือก็คุยคุยคุยกันก็ก็ดีก็มีมีเพื่อนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีคุยกับสวีเดน สวีเดนนี่เขาเป็น ทำงาน ดี เอช แอล เขาตอนที่เขามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็บอกว่า ให้พาเที่ยวก็อ่ะ ได้ก็ก็พาไปเที่ยววัดอรุณตลาดน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกจะมาเขาจะมาสองสองครั้งสองปีปีละครั้งก็ก็ได้พาเขาไปเที่ยว รู้สึกจะสองครั้งแหละ คือเขามาครั้งหนึ่งก็พาไปเที่ยววัดอรุณอีกพอมาอีกทีก็พาไป ตลาดน้ำมั้งจำไม่ค่อยได้ละ เออประมาณนี้เสร็จแล้วก็มีคนเดนมาร์กเดนมาร์กนี่ คืออายุมากกว่าตั้งสิบสี่ปีคือภาษาอังกฤษก็เลยจะยังไม่ค่อยคล่องเหมือนกับ คนที่จะแบบปัจจุบันน่ะ ก็ก็คุยกันไม่ค่อยก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ก็ฝึกฝึกหัดเพื่อว่าไม่ให้กลัว ฝรั่งเมื่อก่อนแบบเห็นฝรั่งปุ๊บไม่กล้าคุยกลัวเดี๋ยวนี้ก็ โอเคพอคุยได้ก็ก็คุยคุยเขาก็เราก็พาไปเที่ยว วัดพระแก้ว เออเสร็จแล้วก็ก็ประมาณนี้นะไม่ค่อยมีอะไรมาก msn เหตุผลเหตุผลหลักที่ว่าอยากจะเก่งภาษาอังกฤษก็เพราะว่า ทำงานด้านโทรทัศน์แล้วมีครั้งหนึ่ง มวยปล้ำนักมวยปล้ำ เคิร์ตแองเกิลมาเมืองไทยแล้วเรา เป็นโปรดิวเซอร์คือต้องทำงาน คือมันจะต้องมีรู้ประวัติเขาต้องมี ทำบทสัมภาษณ์ใช่ไหมแล้วก็ต้อง จะแบบไปถึง เอ่อให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วเราจะแบบไม่รู้เรื่องไม่ได้เพราะบางทีมันก็ต้องมีการว่าพอเขาตอบคำถามมาต้องถามตอบใช่ไหมก็เพราะนั้นมันก็เลยเป็นเป็นแรงจูงใจที่ทำให้ว่า เออควรจะต้องเก่งภาษาอังกฤษคือควรจะเข้าใจจะได้ทำงานได้คล่องขึ้นก็เลยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้หาเพื่อนคุยทาง หาเพื่อนคุยต่างชาติเป็นเป็นภาษาอังกฤษ ก็เลย เริ่มจริงจังในการที่จะฝึกภาษาอังกฤษโดยการคุยกับต่างชาติจะได้ไม่ต้องกลัวเวลาสำเนียงมาจะได้เออเข้าใจ หลังจากที่เราก็คุย msn มา จากทางยุโรปเราก็คิดว่าน่าจะหา คนที่จะเป็นแบบประมาณอเมริกันหรืออังกฤษจะได้ คุยฝึกภาษาได้ เข้าใจมากขึ้น ก็เลย ก็หาไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็มาเจอคนหนึ่งเขาก็ คุยคุยเสร็จเริ่มจะไปในทาง one night stand <laughs> เราก็เลยบอกว่าอืมเราไม่ได้ประมาณนี้เราคือต้องการที่จะฝึกภาษาอังกฤษ เขาก็เลยอืมแต่เขาก็ดีนะเขาก็เข้าใจเขาก็คุยคุยเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่า ให้เราอะลองเข้าไปในเว็บไซต์ Cherry Blossom สี่เพราะเว็บไซต์นี้ เอ่อจะแบบเขาจะจริงจังกันในการหาคู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่า one night stand หรืออะไรอย่างนี้ เราก็ ก็เออ ไม่รู้คิดยังไง ก็เลยลองเข้าไปเผื่อว่าจะเจอคนคุยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เข้าไปในเว็บไซต์นี้แล้วก็ สมัครแบบเขาก็ให้เรา มีรูปแล้วก็เขียนโปรไฟล์เราว่าเป็นยังไง เออชอบอะไรไม่ชอบอะไรประมาณนี้เราก็เขียนเอาไว้เสร็จแล้วก็มีบอกว่าต้องการที่จะฝึกภาษาอังกฤษ อะไรอย่างนี้เสร็จแล้วก็ จากเว็บไซต์นี้แหละที่ทำให้ได้เจอเบนเพราะว่าเบนเขียน เขียนเขียนทักเข้ามาแล้วเขาก็เขียนเป็นเมลอ่ะเพราะว่ามันต้อง เออเว็บไซต์นี้มันจะเหมือนกับเป็น ต้องเขียนแล้วก็โพสต์แล้วจากเว็บไซต์นี้ก็ส่งมาหาเราเราก็เปิดอ่านแล้วเราก็พิมพ์ตอบแล้วก็มันก็จะส่งกลับไปมันก็จะเป็นเหมือน email แต่ว่าผ่านเว็บไซต์ ก็ก็คุยกัน ก็เข้าเปิดเข้าไปดูในโปรไฟล์เขาก็เออ เป็นครูเพราะฉะนั้นต้องดีแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสนใจก็เลยคุยเพื่อที่เราจะได้ฝึกแล้วแต่เราก็บอกเขาแล้วว่าเราต้องการเราจะฝึกภาษาอังกฤษ แต่สำหรับเขาอ่ะเขาต้องการที่จะหาคน แต่งงานด้วยเพราะว่าแฟนเขาเพิ่งเสียไปเสร็จแล้วเขาก็แบบ เหมือนกับ เศร้ามัน จะต้องรีบฟื้นตัวเพราะว่าเขามีลูกลูกเล็กที่ขอมาเลี้ยงกับแฟนเขา แล้วลูกก็ เป็นเด็กพิเศษเพราะฉะนั้น มันก็จะต้องยิ่ง ต้องการความดูแลเป็นพิเศษ เพื่อนเขาก็เลยบอกให้เขาอะลองเข้ามาในเว็บไซต์นี้เพื่อหาดู เผื่อว่าจะทำให้เขาเจอคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามา แล้วก็พอคุยคุยก็เขียนคุยคุยกันไปสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาอะจะมาเมืองไทยมาเจอกันได้ไหมเขาก็พาลูกเขามาด้วยแล้วก็บอกเออได้ก็ พาไปก็เจอกันประมาณสักสี่โมงอะหลังเลิกงานสี่โมงถึงประมาณสองทุ่มเพราะลูกเขาก็ ตอนนั้นสี่ขวบเพราะฉะนั้นจะได้แบบไม่ดึกเกินไปก็เจอแค่ว่า เอ่อพาไปกินข้าวแล้วก็พาส่งกลับโรงแรมแค่นั้น เอ่อพาไปที่สวนลุม แต่ก็ เขาก็คงเขาบอกเขาประทับใจ แล้วเขาก็พอเขาเขากลับไปเขาก็เขียนกลับมาว่าเขาบอกได้บอกแม่เขาว่า เขาได้เจอ คนที่ใช่ใช่แล้ว <laughs> เราก็ฮะจริงๆแต่แต่เขาก็ดีแต่ตอนนั้นที่ที่เจอครั้งแรกก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาเฉยๆอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนเขาเพิ่งเสียไปก็เลยแบบว่ายังซึมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ แต่ก็ก็ก็ดีก็ก็ติดต่อคุยกัน ไปสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็ แล้วเราก็บอกว่าเราอ่ะจะไปเที่ยวออร์แลนโดคือจะไป ดิสนีย์เวิลด์ก็เลยเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขาอ่ะจะไปเจอที่ดิสนีย์เวิลด์ เขาก็เขาอยู่นิวเม็กซิโกเขาก็บินจาก นิวเม็กซิโกไปดิสไปออร์แลนโดเพื่อที่จะไปเที่ยวกับเราสองวัน สองวัน ก็ ก็ได้ไป Universal แล้วก็ไป เอ่อ Disney World เราก็ไปกับครอบครัวไปกับพี่สาวพี่เขยแล้วก็หลาน พี่เขยก็บอกเออคนนี้ฝรั่งคนนี้ดูดีนะคือคือปกติฝรั่งบางคนเขาจะแบบอวดนิดๆหรือว่าทำอะไรแบบสไตล์อีกอย่างหนึ่งแต่เบนเขาจะไม่ใช่เป็นประเภทนั้นเขาจะแบบว่าเงียบๆแล้วก็คุยกันถูกคอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกแม่เขาว่าเขาอะเจอคนที่ใช่แล้วเขาก็สนใจแล้วเขาก็ติดต่อมาก็จากนั้นมาก็คุยกันทุกวันจากการที่เราพิมพ์คุยคราวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น Skype ก็ Skype คุยกันแบบนี้ทุกวันไว้จะมาเล่าต่อว่าแล้วตกลงทำไมถึงทำยังไงถึงได้ตกลงมาเป็นแต่งงานกับเขาและมันมีอุปสรรคไอ้ไม่ใช่อุปสรรคเขาเรียกว่าไอ้ช่วงใกล้วันแต่งเนี่ยมันมีเรื่องระทึกเพราะวันที่เขาจะบินมาเนี่ยสนามบินเราปิดเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเสื้อเหลืองเสื้อแดงเพราะมาเพราะฉะนั้นเขาก็ติดอยู่ที่จีนอยู่หลายวันก็ลุ้นอยู่ว่าตกลงจะได้แต่งหรือเปล่า เพราะว่าสนามบินปิดอยู่นานแล้วเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังว่าตกลงต้องเลื่อนหรือว่าพอดีหรือว่าไม่ต้องเลื่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย